พี่มาจากไหนครับ
จากประจวบครับ
ประจวบคีรีขันธ์โอ้โห นั่งรถมากี่ชั่วโมงครับ
ก็5 ชั่วโมงครึ่ง
5 ชั่วโมงครึ่ง
หลงบ้างอะไรบ้างหลงก็2 ชั่วโมงแล้ว
<laughs> หลง2 ชั่วโมงไม่ใช่ว่าไกลนะ
เราพาไปวิ่งในเลือกท้องนา
ต้องงาน
ผ่านในโรงจำนำมาเนี่ยอย่างที่
ฝั่งลงจำนำมาแล้วนะครับ
ที่เล่าให้ฟัง
กรอบนี้จตุคามรามเทพผมบอกได้เลยมีโอกาสไม่ใช่ทองสูงนะครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับเป็นทองขึ้นมือนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมแยกให้
คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงหน่อยแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับถ้าเป็นงานยกซุ้มเนี่ย นะครับแนวนี้ก็คือเป็น2ระดับเป็นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับงานยกสูงถ้าเป็นงานลักษณะนี้ละน้ำหนักก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่
ผมจะดูไม่ออก
ครับใช่ อันนี้ทองทำมือ นะครับทองทำมือก็จะมียกซุ้มแบบนี้ครับ มีหัวสิงมีพญานาคมีนิ้วล่างจะไม่ใช่งาน
ก็จะขึ้นเป็นขึ้นรูปขึ้นมา
แบบนี้ ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช้แบบใช้แกะเอา
ถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับ อยากให้ได้เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ยิ่งน้ำหนักมากเท่านั้นนะครับเราซื้อตามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ซื้อตามน้ำหนักนะครับก็ลบ 3.5% เพื่อที่จะนำไปสกัดนะครับเป็นค่าสกัดและกันเป็นค่าเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ องค์นี้เลยที่ผมว่าไม่ใช่ทอง นะครับไม่ใช่ทองนะครับมาดูกันครับ <laughs> ถ้าผมพลาดนี่อายพี่เลยนะ
แต่เราอาจารย์แล้วไม่น่าพลาดเลย
<laughs> ถ้าพลาดนี่อายพี่เลยนะ ออกมาแล้ว CU again ก็ 70 77 78% นะครับตัว CU นี่คือcopper นะครับคือทองแดงนี่เอง นะครับ
อ่า
แล้วก็จะมี ZN นะครับแล้วก็พวกนี้คือเป็น ดีบุกเป็นสังกะสีนะครับ
ครับ
ก็สรุปแล้วเป็นงานชุบหลอกมานะครับองค์นี้แสดงว่าผมไม่พลาดนะ
ตรงนี้แกะนะ
องค์นี้ไม่มีราคาไม่เป็นไร ไปเอาออกมาจากโรงจำนำ
ใช่
นะครับบางท่านนะครับท่านที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแค่กรอบเดียวขายได้ 20,000 บาท ว้าวสูงจริงด้วยครับ ทองแบบนี้ 87% นะครับ อะไรที่มันต่างกันแค่ 2% เนี่ยก็ถือว่า ต่างกันเยอะแล้วสำหรับการยิงเครื่องแบบนี้นะครับ 2% เดี๋ยวจะหลอม น้ำยาประสานก็จะลดลงไปอีก นะครับน้ำยาประสานก็คือจุดเชื่อมต่างๆนะครับ ก็เขาจะเอาทองคำแผ่นมานะครับจะเอาทองคำแผ่นมาแล้วก็เอามาเป็นแผ่นแล้วก็มาปะข้างปะหน้ามันจะมีการเชื่อมอยู่ด้านข้างเนี่ยครับนะครับการเชื่อมหัวสิงให้ติดการเชื่อมพญานาคให้ติดเนี่ยครับไอตัวที่เชื่อมนั่นแหละเขาเรียกว่าน้ำยาประสานแต่มันก็คือทองนะแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ต่ำครับเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ต่ำเพื่อให้เกิดการละลายไวไม่งั้นจะเชื่อมไม่ได้
ที่ต่ำลง
นะครับที่มาไกลจากประจวบคีรีขันธ์ <laughs> แต่พี่ได้คำนวณมาก่อนไหมว่าตั้งใจไหมว่าจะได้ประมาณสักกี่บาท
ไม่ได้คำนวณเลย
ไม่ได้คำนวณเลย
คือ
แค่มาดูว่า
เมื่อวานดูปุ๊บ ชวนแฟนมาเลย แล้วก็คือว่าไปไหม
ไปไหม
ก็ไปสิเอาไปขับรถเลย
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราจะไม่หลอมอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ทั้งหมดว่าเซตเนี้ยจะได้สักกี่บาทนะครับจะประเมินต่ำให้ก่อนนะครับ ครับผมก็ประเมินเรียบร้อยนะครับ ประเมินออกมาแล้วนะครับ ก็ผมจะแยกเป็น2โซนนะครับ ก็คือโซนงานร้านทองนะครับ แล้วก็โซนงานทำมือนะครับ ทีนี้ออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 95,000 นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองผมประเมินไว้ที่ 83 กับ 72 นะครับ อันนี้ประเมินต่ำไว้ให้ก่อนนะครับพี่ประเมินต่ำให้ก่อน
อืม
ราคานี้ พอใจที่จะขายไหมครับ หรือว่าตัดสินใจก่อนได้ ค่อยๆคิด <laughs> ค่อยๆคิด
ได้
ตกลงครับ
ตกลงขายนะครับ แล้วคุณพี่จะถามอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็จะให้ช่วยดูให้หน่อยอะค่ะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเพชรเนี่ยมัน
เป็นเพชรไหม
อ่า
เดี๋ยวผมจะเช็คเบื้องต้นให้นะครับ ว่าเป็นเพชรหรือเปล่านะครับ
คือสองประเด็นเนี่ยก็คือว่าคือเช็คตัวเพชรแล้วก็จะให้เช็คอยู่สองอย่างก็คือตัวตลับตัวเนี้ยว่าน้ำหนักของตัวทองเนี่ย
ครับ ตัวตลับ อยู่ที่เท่าไหร่
อยู่เท่าไหร่กับตัวเนี้ย
ได้ครับ
เพราะต้องถอดเนี่ย
สอง
เช็คเพชรเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ เพชรเป็นเพชรแท้นะครับ มีแสงธรรมชาตินะครับ แบบนี้เหมือนกัน
อืมไม่ใช่อย่างเงี้ย
เห็นไหมครับ อย่างนี้ครับ
ของเก๊ไงใครก็ไม่รู้ไม่คืออยากเช็คว่าเออมันเป็นเพชร
เดี๋ยวน้องเช็คเพชรให้เบื้องต้นนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นเพชรแท้นะครับเขาก็จะมีแสงธรรมชาตินะครับ นี่แบบนี้ครับ จะออกฟ้าๆเลยนะครับเขาเรียกว่าแสงฟลูออเรสเซนต์นะครับ จะอยู่ในเพชร นะครับ เพชรธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเพชรสังเคราะห์เนี่ย
อืม
มันจะไม่ค่อยมี หรือมีน้อยมากๆ อาจจะมีปนเม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้คือดีเลยนะครับดีเลย
คือน้ำงาม
น้ำดีเลยนะครับ แต่ถามว่าวัดกันที่น้ำได้ไหม ก็ไม่ได้ แต่ผมมองตาเปล่าเนี่ยคือน้ำดีมากครับ อันนี้ก็เช่นกัน พี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ มีความสวยงามนะครับ แต่ถ้าไม่แท้ล่ะ เดี๋ยวเอายกตัวอย่างหน่อยไหม นี่ไง ไม่มีแสงเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะ
อ๋อแสงไม่ขึ้น
อืม
นี่ครับ ไม่มีแสงนะครับ
แสดงไม่ใช่เพชร
เปรียบเทียบอะไรนะครับ
ไม่ใช่เพชรแต่อาจจะเป็นพลอยไหม
นี่นะ
อ่าอย่างนี้เราจะเห็น
ถ้าเป็นเพชรจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่เพชรไม่มีนะครับ
ไม่ขึ้นเลย
อืมไม่ขึ้นเลยเนี่ยอืม
ใช่
อืม
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยแค่ส่องไกลๆก็รู้แล้ว
อืม แสดงว่าเป็นพลอยได้ไหมคะแบบนี้
เดี๋ยวนะ
ก็เป็นพออยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นพลอย
ส่วนใหญ่ไม่น่าจะเป็นพลาสติก
แล้วตัวเรือนเป็นทอง
ตัวเรืองเป็นทองครับ เพราะที่ผมมองเนี่ยตัวเรืองเป็นทองเลย นะ แต่เราไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็เช็คให้ได้ครับ วันนี้ไหนๆมาไกลแล้ว เดี๋ยวผมดำเนินการให้
อ่า แต่ถ้า
นะครับ
แล้วก็อันเนี้ย
อันนี้ผมออกใบให้ได้ด้วยนะครับ
แต่
ใบรับประกันเปอร์เซ็นต์ทองที่ออกจากทางร้าน
จะถาม ยัง
ก็ขาย
กำลังจะบอกอยู่เพราะมันไม่ใช่เพชร
อ่า
ไม่ใช่เพชรแท้ก็อยากจะขาย
แท้
ถ้าอยากจะขายเนี่ยเดี๋ยวผมให้ช่างต้องใช้เวลาในการแกะ
แล้วตีขายไป
ถ้าจะขายเดี๋ยวผมเอาไปให้ช่างแกะเลยนะตอนนี้
ได้ได้
ได้ได้
แท้เลยเห็นไหม
แท้
เครื่องจี้เพชรเห็นไหมครับ พุ่งขึ้นเลย เพชรแท้นะครับ
อืม
เพชรแท้นะครับ
อืม มีเช็ค
เพชรแท้นะครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องเช็คมันก็แพ้อยู่แล้ว
โอ้อันนี้เพชรแท้ ถ้าเม็ดนี้มีโอกาสถึง1กะรัตนะครับ ถ้า1กะรัตนี่ เม็ดนี้เพชรแท้ นะครับ มีโอกาสถึง1กะรัตนะครับ เม็ด1กะรัต เม็ด1กะรัตนี่ราคา 50,000 ขึ้นนะ ถึงหลักแสนก็มี
65,000
ถึงหลักแสนก็มีนะครับ แล้วแต่
หลักแสนนะจ๊ะแต่ว่าเราไม่มีใบรับรองไงมันก็ไม่สามารถ
นะครับ ถ้าไม่มีใบรับรองไปออก cer ได้ครับ
ออก cer ได้
ใช้ไปด้วยตัวเองได้ มันจะมีบริษัทรับออก cer อยู่ก็แท้ครับนะครับ
ก็นิ้วไม่หลวม แพ้
จากการเช็คฟลูออเรสเซนต์แล้วก็
แล้วก็ ไม่ใช่
เช็คแสงธรรมชาติ แล้วก็เช็คเครื่องนะครับ เครื่องจี้ก็แท้เกือบทั้งหมดเลยมีเมื่อกี้ที่ให้ไปหรือ
อ่า
นะครับที่ไม่แท้
เอามาวงเดียว
พี่ให้นับอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเพชรเม็ดนี้30 ตังค์30 ตังค์60 ตังค์90 ตังค์
90 120
120ก็แสดงว่าพอมันเกิน100ใช่ไหม120ใช่ไหมก็คือ1 กะรัต20 ตังค์
อ๋ออันนี้คือ1 กะรัต
ใช่
แล้วถ้าอันนี้มันเยอะกว่ามันก็ต้องมากว่าอันนี้มันตก
มันอยู่ที่ขนาด
มันอยู่ที่ขนาดของเพชร
ครับอยู่ที่ขนาดแต่เพชรเนี่ยเขาจะวัดเป็นน้ำหนักนะครับเขาไม่ได้วัดเป็นหน้าตัด
ก็
ครับจะวัดเป็นชั่งน้ำหนักเหมือนกัน
ชั่งน้ำหนักเม็ด
ใช่ครับว่า เม็ดเนี้ยกี่กะรัต
เพราะวันนั้นไปให้ร้านทองดูเขาบอกว่าปลอม
เขาบอกว่าปลอม
เอาเหรอ
ทีนี้เราอะไม่ของเราไม่
ปลอมแต่ว่ายังเราก็ยังไม่การันตีเอ๊ะเราก็ปลอมมันไม่น่าเข้าโรงจำนำได้
คือปลอมเขา ก็ไม่คือเขาไม่รับถึงจะแท้เขาก็ไม่รับไงเขาตีปลอมเราไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของเขาเราก็เลยเอาไหนมาก่อน
คือความสงสัยไง ของปลอมเนี่ยโรงจำนำเนี่ยผ่านยาก
ผมจะบอกว่า พี่อยากขายอะไรก็ได้ให้มันได้ราคาพี่ต้องไปคนที่เขารับซื้อจุดนั้นอย่างพี่จะขายเพชรพี่ต้องไปขายที่ไม่ต้องขายห้างเพชรนะครับ
ว่า
ค่ะ
ขายผู้ซื้อเพชรครับ
ผู้ซื้อเพชรเขาจะ
โดยตรง
โดยตรง
รู้ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าขายห้างเพชรห้างเพชรเขาก็จะกด
ก็เนี่ย เหมือนทองเนี่ยทำไมพ่อไม่ขายที่นั่นอ่ะเขาไม่ขายยังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
เขาเก็บไว้ตั้งนานแล้วเพราะ
เพราะอะไร
ทำไม
เพราะว่า
เขากดเราไง
ครับตีเท่าไหร่
เขาตีนานแล้วมาประมาณสัก ตอนนั้นมันบาทละ20,000 กว่าตี500 องค์ละ
ตี500 องค์ละ
ผมบอกไม่เป็นไรเก็บไว้
เนี่ยเขาตีปลอม ก็เลยก็ถึงได้ถามว่ามันคือพลอยไหม
นี่เขาตีปลอม
เหรอครับ
ที่ถามน้องแต่น้องบอกว่ามัน
อย่างเงี้ยถ้าพี่ไปที่ ที่เขารับซื้อนะครับอย่างน้อยมีโอกาสได้รับเงินแสนแบบสบายๆใช่ครับอันนี้ผมประเมินไว้นะครับไม่รวมกรอบนี้เพราะว่ากรอบนี้นี่
แท้นะ
ต้องการขายเพิ่มนะครับ ชึบ22แล้วจะถึง40 ไหมเอ่ย
ไม่น่าถึง
ชึบ
น่าจะเลย
สรุปเป็นยังไง
<laughs> เลย โอเค ก็ประเมินได้ใกล้เคียงนะครับ4
ไปแล้ว15
ชึบโอ้โหใกล้เคียงเกินไปไหม
โอ้โหเห็นไหมเป๊ะเลย
เพิ่มเติม โอ้โหนี่หนักมาก
20.73
จะทำการหลอม เพราะว่าถ้าหายไปแค่กรัม2 กรัมก็ 2,000 แล้วครับ 1,700 1,800 แล้วครับ นะครับไม่อยากให้แบบเวลาหลอมแล้วเนี่ยมีหายไปเยอะอะไรเงี้ยครับเราจะมี
มันก็จะมีพวกอะไรพวกเทียนพวกอะไรที่มันค้างอยู่ที่เราไปขูดออกไม่หมดใช่ไหมครับ
ข้ออ้างกันไม่ได้ ครับ ใช่แต่มันก็จะไม่หายไปมากนะครับไม่หายไปมาก ใจจดใจจ่อเลย
กำลังมองว่า
แต่ของเบลอเลยเหลือ
เป็นไงครับ จากทองเยอะๆเหลือนิดเดียวเอง
คื
นิดเดียวไม่น่าเชื่อมันจะได้2 บาท 3 บาทน้ำหนักมันใหญ่มาก
อกำลังมานั่งนึกว่า โอ้นี่คือ เขาเรียกหาทรัพยากรธรรมชาติที่มาใช้อ่ะมันแสดงว่ามันยากมาก
ยากมากครับยากมาก
เพราะบาทนึงเนี่ยมันนิดเดียวจริง
นิดเดียวครับนิด
แล้วช่างเนี่ยต้องอย่างฝีมือมากๆถึงทำออกมาเป็นเส้นขนาดนี้รายละเอียดและสลึงนะสลึงหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง เขาถึงมีค่าแรงอะไรครับ
ใช่ถามว่าสลึงหนึ่งที่ทำเอาใช่
และ ทำให้เราเห็นเป็นเส้นได้ ใช่ ใช่เดี๋ยวรับได้ตรงไหนนะครับ
เลย
ออกมาแล้ว
ไม่ร้อนนะครับ
<laughs> มีแต่คนกลัวร้อนเดี๋ยวไปข้างหน้าได้เลยครับ มาแล้ว จับดูน้ำหนักเป็นไงบ้าง
น้ำหนักไม่ต้องจับดูน้ำหนักแต่ว่าสีไม่ค่อยดีนะอันนี้นะ
ครับสีที่ผมแยกโซนให้ก็ว่าอันนี้นะครับเปอร์เซ็นต์จะน่าจะต่ำกว่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า น้ำหนักหายไปไหมนะครับ
แต่จากที่ดูหลายๆเจ้านะที่ว่าทางที่หายนิดๆหน่อยๆนะ
หายนิดๆหน่อยๆถูกต้องครับไม่หายเยอะครับ
หายหลังจุดอะจุดนิดๆหน่อยๆ
ครับจุดทศนิยมหลังแค่นั้นเอง อันนี้43
นี่หายไป
นิดเดียว
นิดนะ
เพราะว่ามันหลายชิ้นน่าจะเป็นเพราะเทียนนะครับ หรือหายตอนช่างใส่กระเป๋าหรือเปล่ามองไม่ทันเล่นมายากล <laughs>
27.2
20เห็นไหมครับหายไปนิดเดียวเดี๋ยวเราไปเช็คเปอร์เซ็นต์กันครับ
อันนี้หายนิดเดียว
ว้าวสวยเลยขึ้น84ได้ไหม สวยเลยครับ
โอ้โหสวยเลย 84.05
สวยเลยครับ นะครับ ไม่เป็นไรครับถึงแน่นอน84เพราะว่าเครื่องเขาจะค่อยคำนวณลึกลงไปเรื่อยๆ
ค่อยๆเจาะเลย
ครับก้อนเล็กนะครับก้อนนี้สีจะหม่นๆนิดนึง สัก70ก็ยังดีอ่ะ
70แน่ขึ้น
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักนิดหน่อยไม่เป็นไร
70แน่
ครับแค่นี้ก็สุดแล้วนะผมนึกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ65ด้วยซ้ำไป โดยสีของทองนะครับ
สีแต่สีไม่สวยนะสีไม่สวย
สีไม่ค่อยดีโอเค 69.5 กับ84โอ้ นี่ครับ เรามาคิดเงินกันครับ
ถ้าคิด2%ก็อาจจะใกล้เคียง
ครับผม
ก็ไม่ได้ฟัง
มาแล้วนะครับ 100,000นะครับอันนี้ตัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะครับ 15,292 บาทนะครับก็จะมีผมอาจจะขอนะครับในเรื่องของอาจจะให้ค่าช่างที่เขาแกะที่เขาดูแลนะครับก็แล้วแต่เฮียจะให้ครับ
ครับ มันสับเสร็จหลัง2 บาทเองนะ ทำร้ายจิตใจช่างกันไปหรือเปล่า
<laughs> แล้วแต่เฮียจะให้ครับอันนี้แล้วแต่เลยครับ
อันนี้ลบเนี่ย
ครับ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 ลบ
ถูกปะ
เหมือนลุ้นกันมากเลยว่าเฮียให้อะไรเฮียให้ช่างขนาดนี้เลยเหรอ
ผมตัดให้ตัวนี้
อ๋อได้งั้นผมจะเลเซอร์สร้อยให้ฟรีนะแล้วอันนี้ผมจะเป็นทิปให้กับช่างนะครับอันนี้จะไม่เกี่ยวทางร้านนะ
ครับไม่เกี่ยว
ผมให้ช่าง
ให้ช่าง
ไม่เกี่ยว เขาจะมีเนี่ยคนแกะแล้วก็ลูกน้องเขาที่เราทำผ้าให้สองคนสามคน
ให้ลูกน้อง ครับผม โอ้ใจดีมากเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ